ฟันใช้สำหรับบดเคี้ยวอาหารให้มีขนาดเล็กลง เพื่อง่ายต่อการกลืนและการย่อย ฟันมีส่วนประกอบ3ส่วนก็คือตัวฟัน crown คอฟันก็คือ neck และรากฟันคือ root นอกจากนี้ตัวฟันยังสามารถแบ่งออกได้เป็น3ส่วนอีกก็คือเคลือบฟัน enamel ส่วนที่แข็งที่สุดของร่างกายก็คือเคลือบฟันเนี่ยนะ ถัดลงไปก็เป็นเนื้อฟัน dentine นี่แหละ ก็โดยมีซีเมนต์หุ้มในส่วนที่เป็นรากฟัน และส่วนสุดท้ายก็คือโพรงฟัน pulp cavity ส่วนนี้สำคัญตรงที่มันจะมีหลอดเลือด เส้นประสาท และท่อน้ำเหลืองมาหล่อเลี้ยงตัวฟัน ฟันมี2ชุด ชุดแรกเรียกว่าฟันน้ำนม เริ่มงอกเมื่อเด็กอายุประมาณ6เดือน เมื่อ24เดือนจึงค่อยๆหักไปโดยมีฟันอีกชุดหนึ่งงอกขึ้นมาแทนที่ ฟันชุดนี้แหละเขาเรียกว่าฟันแท้ มี32ซี่ จะขึ้นครบทุกซี่เมื่ออายุประมาณ25ปี แต่ไม่ใช่ทุกคนมีฟันครบ32ซี่นะ ผู้พูดเนี่ยมีฟันนับได้แค่30ซี่เท่านั้น และมันเป็นเรื่องจริงที่บางคนมีฟันน้ำนมไม่หักกลายเป็นฟันแท้ แปลว่าคือทั้งฟันน้ำนมและฟันแท้เป็นชุดเดียวกัน เป็นไปได้